เอามาเจริญสติ เพราะสติเนี่ยมันเป็นที่ก่อกำเนิดของอริยทรัพย์ อริยทรัพย์เกิดขึ้นตรงนี้ อริยทรัพย์ก็คือศีลคือสมาธิคือปัญญาคือมรรคผลนิพพาน ต้องเกิดจากสติ เพราะสติเป็นที่ให้เกิดเหมือนแม่ธรรมที่เป็นแม่ พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบสตินี่เหมือนรอยเท้าช้างมันใหญ่กว่ารอยเท้าสัตว์ทั้งหลาย รอยเท้าสัตว์ทั้งหลายต้องมารวมลงอยู่ที่ รอยเท้าของช้าง คือสติคือความไม่ประมาท เราจะมาสร้างตัวนี้อย่าให้มันจน เราจะได้ใช้ทรัพย์ภายในจะมั่งมีจะไม่จน ถ้าจนทรัพย์ภายในก็ไปสู่อบายภูมิเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกเป็นเดรัจฉาน เป็นภูมิมันต่ำ เราจะต้องไม่ประมาทจะต้องมาสร้างกัน ให้มันมีให้มันมาก ให้มีให้มาก จะได้ไม่จน คนจนคือคนโกรธ คนจนคือคนทุกข์โลภโกรธหลงวิตกกังวลนั่นเรียกว่าจนแล้ว ถ้าไม่จนมันจะคงเส้นคงวา ถ้าเราสร้างมันมีเรามันจะช่วย ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมอยู่เป็นนิจ ผู้ประพฤติธรรมย่อมไม่ตกไปสู่ในที่ชั่ว ไม่ตกไปสู่ในที่ทุกข์ เวลาใดเราโกรธแสดงว่าเราจนอริยทรัพย์ ต้องทักท้วงได้เลย ถ้าใครยังโกรธอยู่แสดงว่าเขายังจนอริยทรัพย์ คนที่โกรธคนที่ทุกข์ใจเศร้าหมองเนี่ยแสดงว่าเขาจนอริยทรัพย์ ไม่ใช่เรื่องอื่น ถ้าเขาไม่จนอริยทรัพย์เขาไม่ทุกข์เขาไม่โกรธเขาไม่หลงหรอก เพราะเราจะไปเป็นอย่างนั้นไม่ได้ แล้วอริยทรัพย์ภายในนี่เราก็สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ ไม่ต้องไปรับมรดกอ้อนวอนขอร้องจากใคร ไม่ใช่ไปปล้นไปจี้ ไม่ใช่ไปลักไปขโมยเอา เป็นการกระทำขึ้นในตัวเรา ถ้าไม่ตั้งต้นจากตัวเราก็มันก็หาไม่ได้ ต้องมาประกอบต้องมาทำเอา มาสร้างให้มันมี แล้วมันก็มีได้ไม่ต้องรอด้วย ยกมือขึ้นรู้สึกทันทีเลย ชาวนาปลูกข้าวครึ่งปีค่อนปีจึงได้ผลได้เก็บได้เกี่ยว แต่ว่าการมาสิกขาและทำเป็นอาชีพทางจิตวิญญาณเนี่ยไม่ต้องรอไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องท่วมไม่ต้องแล้ง ไม่ต้องรอรู้ได้ทันที ยกมือขึ้นก็รู้ได้ทันทีหายใจเข้าหายใจออกถ้าเจตนาที่จะรู้รู้ได้ทุกส่วนของโลกนะที่มันเป็นโลกที่มันเป็นรุ่นมหาพุทธโลก เอามาผลิตความรู้สึกตัวแหละแต่ทำอะไรก็ได้ถ้าเป็นความรู้สึกตัว ให้มีความรู้สึกตัวอยู่ที่กายเป็นหลัก มันฐาน ไปตั้งไว้ที่อื่นไม่ใช่ มันเราเป็นอาชีพเกษตรกรต้องปลูกลงในดิน ดินมันต้องดี น้ำมันต้องมี มันจึงจะงอกจะงาม การปลูกสติมันต้องเป็นเรื่องของกาย กายนี่มันเป็นแก้วสารพัดนึก เอามาใช้ผลิตเป็นความรู้สึกตัวได้ทุกส่วน หายใจเข้าก็ได้รู้สึกตัวพริบตาก็รู้สึกตัวกลืนน้ำลายก็รู้สึกตัว ยืนก็รู้สึกตัวนั่งก็รู้สึกตัวเดินก็รู้สึกตัว เพียงพอเรามาเจตนาเคลื่อนไหวตามรูปแบบ เขาเรียกว่าบัพพะ สติปัฏฐาน ปัพพะมีมาก สัมปชัญญะปัพพะเกี่ยวกับกาย สัมปชัญญะบัพพะเกี่ยวกับลมหายใจ สัมปชัญญะบัพพะเกี่ยวกับยืนเดินนั่งนอน ปัพพะต่างๆเอามาพลิกความรู้สึกตัว จับจุดนั้นมาใช้จับจุดนี้มาใช้ เอามาประกอบเอามาใช้ให้เกิดความรู้สึกตัวเอามาพลิกให้เกิดความรู้สึกตัว ขยันสักหน่อย ถ้าไม่ขยันก็อยู่อย่างนั้นละกายมันก็อย่างนั้นมันจะเฒ่าจะแก่เสียเวลาเสียประโยชน์ไม่ได้ใช้ ของที่ใช้ไม่ได้ใช้ มันก็ไม่มีประโยชน์ เรามีกายมันเป็นของที่ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์เอามาพลิกให้เกิดความรู้สึกตัว แล้วนี่เราใช้กายผิดประเภท ไปกินเหล้าไปสูบบุหรี่ไปเที่ยวที่มันไม่มีประโยชน์ ตอนนี้เราจึงเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ ขยัน รู้ มันอยู่นั่นแหละ ให้มันลงตัว สติมันลงตัวมันก็ติดเป็นเหมือนกัน กายกับสติ จิตใจกับสติเป็นของติดกัน มันน้ำกับน้ำไม่ใช่น้ำกับน้ำมัน มันน้ำกับน้ำมันของที่มันคู่กันคู่อันอื่นไม่ปลอดภัย ถ้ากายคู่กับสติแล้วปลอดภัย ถ้าใจคู่กับสติแล้วปลอดภัย ถ้ากายอยู่ตรงไหนสติอยู่ตรงนั้น ถ้าใจอยู่ตรงไหนสติอยู่ตรงนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้น เราทำตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นมันเป็นวิทยาศาสตร์ แต่เป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาเป็นบุญเป็นกุศล เป็นมรรคเป็นผล จุดหมายปลายทางคือเป็นมรรคเป็นผล คือมันมาตรฐานของกายของใจความเป็นมาตรฐานความคงเส้นคงวาความเป็นนิรันดรแล้วมันจบเป็น ถ้ามันถึงมาตรฐานของกายของใจเราก็จบ เรียกว่าเรียนจบ ถ้าเราเรียนจบก็ไม่ว่าอะไรถ้าเรียนจบมันก็ใช้ได้ รู้เรื่องกายรู้เรื่องใจจบ เรื่องของกายเป็นอะไรบ้าง อาการของกายมีอะไรบ้าง เรื่องของจิตใจมีอะไรบ้างอาการของจิตใจมีอะไรบ้าง เป็นบาปเป็นบุญยังไงเป็นกุศลอย่างไร เลือกได้เอามาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ แต่ถ้าเราไม่รู้เอามาเป็นเรื่องลงโทษ หลายชีวิตที่กายลงโทษ หลายชีวิตที่จิตใจลงโทษ ลงโทษชีวิต ชีวิตลงโทษชีวิต ชีวิตเป็นประโยชน์ต่อชีวิตก็มีเหมือนกัน กายมันอาจจะหลงใจมันอาจจะหลง อาจจะหลงมากกว่าความรู้สึกตัว เพราะมันเป็น วัตถุแห่งกามคุณ มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีจิตใจมีรูปมีรสมีกลิ่นมีเสียง มีการสัมผัสมีอารมณ์มันเป็นของคู่คู่ของคู่กัน ถ้าของมันคู่กันมันก็ย่อมเป็นปีเป็นขลุ่ย แต่ถ้าเรามาสอดรู้สอดเห็น เป็นตากับโลกเอามาใช้เราใช้ตา มาใช้ตาใช้เรา เราใช้หูไม่ใช่หูมันใช่เรา เราใช้กายไม่ใช่กายมันใช่เราเราใช้จิตใจไม่ใช่จิตใจมันใช่เรา ถ้ามันใช่เราเราก็ลำบากถ้าเราใช้มันก็เป็นประโยชน์จับมันมาใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจ สติเป็นนายเป็นนายคลัง จับสิ่งเหล่านี้มาใช้ให้สำเร็จประโยชน์ ใช้ตาเพื่อเกิดเป็นมรรคเป็นผลก็ได้ใช้หูเพื่อให้เป็นมรรคเป็นผล ใช้จมูกลิ้นกายใจให้เป็นมรรคเป็นผลแต่ถ้ามันใช่เราไม่เป็นมรรคเป็นผลเป็นอกุศลเป็นบาปเป็นทุกข์เป็นความยินดียินร้ายแน่นอนมันไปคนละทาง แมวมันจับหนูมันสอนบ่ได้สอนแมวไม่ให้จับหนู มันสอนไม่ได้มันเป็นสัญชาตญาณ แต่การสอนคนในสอนได้ สอนให้ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เมื่อเราถ้าเราใช้มันเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ ชีวิตที่เราผ่านมานี่ เรามีความเป็นธรรมต่อธรรมต่อตัวเองไหม เราจึงมาดู มาตรวจตามามีสติ สตินี่จะเป็นหน้ารอบคอยดูแล สตินี่คอยดูแลกายใจ เราให้โอกาสสติมาครองเรา อะไรอะไรเกิดขึ้นเข้าข้างความรู้สึกตัวไว้ก่อน อะไรเกิดขึ้นเข้าข้างความรู้สึกตัวไว้ก่อน อย่าเพิ่งด่วนรับอย่าเพิ่งด่วนปฏิเสธ หัดใช้ ที่แรกก็หัดช้าๆจนกว่ามันจะชำนาญเมื่อมันชำนาญมันก็เป็นไปเองเนาะเป็นอัตโนมัติ ต้องหัด ถ้าหัดเป็นแล้วมันไม่ลืมของที่ทำเป็นมันไม่ลืม เพราะว่าเป็นเนี่ย มันก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไรไม่ใช่ความรู้นะ หลวงพ่อเคยพูดอยู่เสมอว่าทำให้เป็นไม่ใช่รู้ ทำให้มันเป็น พอมันเป็นแล้วมันจะมาเองความรู้สึกตัวมันเป็นแล้วไม่ได้หา ก่อนทำก่อนคิดสติมาไวมารู้สึกมารู้สึกเนี่ยทำให้มันเป็น สูตรของชีวิตที่ไม่ตาย สูตรของชีวิตที่ไม่เป็นอันอื่นที่เป็นตัวรู้พอ อะไรตัวรู้เลยของกายของใจเรามันก็เป็นใหญ่ มันก็เด่นนะ ตัวรู้มันเป็นภาวะที่ใหญ่และเด่นมีอำนาจ นะมีอำนาจ แต่ถ้าตัวหลงมีอำนาจเราก็เป็นทาสเรา ถ้าตัวรู้มีอำนาจเราก็เป็นไทย ไม่มีภัยแล้ว อิสระ ถ้าตัวหลงได้ครองกายครองใจแล้วเราก็ตกเป็นทาส เป็นทาสของกายของใจ เป็นทาสของความโลภความโกรธความหลงของกิเลสตัณหาราคะ หลายอย่างรับใช้อันโน้นรับใช้อันนี้ ชีวิตเรามีตัวรู้กับตัวหลงอ้าวมันไม่มากหรอกมันแค่นี้ มีตัวรู้กับตัวหลงแค่นี้อยู่ในกำมือเรากำมือเดียวผมว่าอย่างนั้น เอาไปมามีตัวรู้กับตัวหลงแค่นี้ โอ้มันอยู่ในกำมือจริงๆ ตัวรู้สร้างได้ไหมสร้างได้ สร้างยังไง ตามรอยพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าว่าไงเอกามโควิสุทธิยาสติ เอกะคือหนึ่งเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง ทางที่จะไปสู่มรรคสู่ผลเนี่ย เลขหนึ่งคือสติ มาเลย เป็นทางของฟรีเวย์ ชีวิตเราฟรีเวย์มรรค หลุดตะพื้นตะพือพ้นตะพื้นตะพือผ่านได้ตลอดถ้ามีสตินะผ่านได้ตลอด ภาวะที่ผ่านคือภาวะที่ดูผ่านแล้วถ้าเห็นแล้วผ่าน ความรู้สึกตัวนะทำให้เกิดภาวะเห็น ความรู้สึกตัวนะเป็นภาวะที่ทำให้เกิดภาวะเห็นเห็นอะไรเห็นอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับกายกับใจ ถ้ามีสติ ถ้าไม่มีสติก็เป็นแล้วมัน เป็นผู้สุขเป็นผู้ทุกข์เป็นผู้ผิดเป็นผู้ถูก เห็นเรา เห็น มันหลงหรือเป็นผู้หลง เห็นมันคิดหรือว่าเป็นผู้คิด เห็นมันปวดมันเมื่อยหรือว่าเป็นผู้ปวดผู้เมื่อย แต่ถ้าไม่มีสติมันมักจะเป็นนะ ถ้ามีสติมันมักจะเห็น เกิดการเห็น พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าเห็น เห็นกายเห็นจิตเห็นเวทนาเห็นธรรมเห็นมรรคเห็นผล มันเกิดการเห็น ไม่ใช่เกิดการเป็น เราพยายามยกให้มันเห็นเป็น แล้วก็พยายามพลิกล็อก เห็นมันปวดเห็นมันปวด มันหิวเห็นมันหิว มันเมื่อยเห็นมันเมื่อย มันสุขเห็นมันสุขมันทุกข์เห็นมันทุกข์ เนี่ยหนึ่งเดียวเท่านั้นแหละ ตัวเฉลยเป็นตัวหนึ่งเดียวคือเห็น ตัวรู้ตัวเห็น ถ้าเห็นเราก็ผ่านละวัน ถ้าเป็นเราติด ติดฝั่งซ้ายฝั่งขวา เป็นสุขก็ติดฝั่งขวาเป็นทุกข์ก็ติดฝั่งซ้ายถ้าเห็นมันสุขเห็นมันทุกข์ก็อยู่ตรงกลางเป็นมรรค เหมือนกันท่อนซุง ที่มันลอยอยู่กลางน้ำ ท่อนซุงเมื่อมันลอยอยู่กลางน้ำมันก็ย่อมถึงทะเล แต่ท่อนซุงท่อนใดที่มันติดฝั่งซ้ายฝั่งขวามันก็ไม่ถึงอ่ะ พอเดียวก็ลากขึ้นฝั่งเอาไปชำแหละ มีพระอรหันต์บางโลกสมัยครั้งพระเจ้า เห็นท่อนซุงลอยมาในน้ำ ท่อนซุงบางท่อนติดฝั่ง ท่อนซุงบางท่อนล่องอยู่ในกลาง ก็มาเปรียบอุปมาอุปมาเหมือนกับชีวิตของตัวเองที่ปฏิบัติโอ้จิตของเราเนี่ยมันติดฝั่งซ้ายติดฝั่งขวา คือติดความสุขติดความทุกข์ติดความยินดีติดความยินร้ายเรียกว่ามันติดฝั่ง ถ้ามันเห็นมันอยู่ตรงกลาง สุขก็เห็นทุกข์ก็เห็น ผลที่สุดได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทันที มองท่อนสูงมองชีวิต มองท่อนสูงมองชีวิตอุปมาอุปมา พร้อมกับมีความเพียรเอามาใช้ ถ้าว่าติดฝั่งมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่เราวัดจัดการกับตัวเรา รู้สึกตัวรู้สึกตัว แล้วมันก็ทำได้มัน เอาของที่เป็นวัตถุมาเป็นนามธรรม เปลี่ยนมาเป็นนามเปลี่ยนมาเป็นของใช้ได้กับตัวเรา ใบไม้มันหล่นเอามาเปลี่ยนมาเป็นชีวิตเราที่มันมีอะไรอยู่ในนี้ รู้สึกสร้างความรู้สึกตัวมาสร้างความรู้สึกตัว เอามาประกอบเอามาทำรู้สึกตัวมารู้สึกตัวเนี่ยทำให้มันเป็น ความรู้สึกตัวมันได้เป็นคู่กับกาย ความรู้สึกตัวมันเป็นคู่กับจิตใจแล้ว ก็เกิดความเป็นธรรม ศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา ศีลสมาธิปัญญาก็เรื่องของกายเรื่องของใจมัน ก็เปลี่ยนเจ้าของ กายเปลี่ยนเจ้าของแต่ก่อนความหลงคลองกายของใจ แต่นี่ความรู้สึกตัวมันคลองกายของใจเปลี่ยนเจ้า ของคือความรู้สึกตัวก็เกิดเป็นธรรม เจ้าของคือความหลงก็เกิดเป็นอธรรมเท่านั้นเอง เราทำได้สิ่งเหล่านี้เราทำได้ พยายามดูทีใจสักหน่อยทีใจสักหน่อย มันเห็นไม่แต่เห็น หัวเราะเยาะมันความหลงความง่วงความคิด ว่ามีปัญหาก็เกิดปัญญาแต่พุทธเพอไป อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจ ปฏิบัติไปผิดพลาดบ้าง ดีดีดี จะได้ลุยสักหน่อย จะได้เก่งได้กล้า มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆบางคนมีปัญหามากๆเกิดเป็นปัญญามากๆเหมือนกัน บางคนไม่มีปัญหาก็ประมาท ก็ไม่มีปัญญาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพยายามถ่อพยายามพาย กายเป็นเรือสติเป็นหางเสือปัญญาเป็นไม้พาย ต้องมีปัญญาคู่กันไปด้วยรู้จักปรับไล่เป็นดีปรับแผนใหม่ ตั้งต้นใหม่ นั่งนานเกินไปสร้างจังหวะนานเกินไหมปรับใหม่ หายใจอยู่นานเกินไปปรับใหม่ นั่งนานเกินไปปรับใหม่ลุกขึ้นเดินเดินนานเกินไปปรับใหม่ ให้มันใหม่ให้มันรู้ใหม่ๆรู้ใหม่ๆทำให้เกิดใหม่ๆชีวิตใหม่ต้องเปลี่ยนอยู่เรื่อยต้องตั้งอยู่เรื่อยตั้งต้นอยู่เรื่อยตั้งต้นอยู่เรื่อย บางทีมันเก่าถ้ามันเก่ามันคำค่าครึ่งหลงครึ่งโลก เอาให้ใหม่ๆ